โอ้สวัสดีครับวันนี้ออโต้จะมาทำอะไรครับผม
มาเล่นของเล่นจ้า
มาเล่นของเล่นของเล่นที่ไหนครับ
ไปเล่น ทำเล่นจ้าเขียน จ้า
ไหนลองเดินไปดูซิ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปแลกตังค์ให้เนาะ โอ้ของเล่นเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ออโต้มาบิ๊กซี บิ๊กซีที่ลาดพร้าว ไหนขับให้เพื่อนๆดูซิ โอ้โหมันหมุนได้ด้วย ไหนหมุนหมุนหมุน โอ้ ขี่ไปข้างหน้าด้วยขี่ไปข้างหน้า ขี่ไปไกลๆเลย
เรียกเนี่ยแค่สองมือพร้อมกันเนี่ย
ออโต้ขี่ไปเลย
แม่มือพร้อมกันนี่สองมือ แม่พร้อมกันสองมือ
หมุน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 ระวังชน หมุนหมุนสิงโตหมุนระวังสิงโตเวียนหัวนะ ไปตัดเอา โอ้มีรถด้วย หมุนหมุนหมุน
มันนะได้หมด ขา
ได้ปลาเหรอลูก เอาตัวได้ปลาตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวเล็ก
ได้แต่ตัวเล็ก เอาตัวใหญ่ๆสิหมุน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 
นี่
โอ้โห หมุนเอาตัวใหญ่ เอาพี่โตได้ปู
ปูดิปู
พี่ออโต้ได้ปู
โอ้ขาด
อ้าวหลุดเลยปูหลุดเลย สายเอ็นขาด เอาได้เต่าด้วยได้เต่าได้เต่า โอ้ไม่ใช่ได้ปลา โอ้เต่าหลุดได้ปลาแทนโอ้ยเก่งมาก โอโต้ยิงปืน ออโต้มายิงปืนเหรอ ยิงเลยยิงเลยโอ้เป็นรถถัง รถถังขยับด้วยอ่ะยิงยิงเอาปืนลงมาหน่อยสิ โอ้โหดูดูดูออโต้ยิง ยิง ยิงสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดอยู่ในจอ ยิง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  ยิงให้หมดเลย โอ้ยิงรัวๆเลยครับยิงรัวๆเลยยิงไปเลยยิงไปเลยโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดตายไปหลายตัวแล้วครับ โอ้ ยิงโดยไม่ต้องเล็งเลย พี่ออโต้เปลี่ยนของเล่นอีกแล้วครับ พี่ออโต้มาขี่ตัวอะไรอ่ะ หมา โต้มาขี่หมา ฮัลโหล เขาบอกฮัลโหล สวัสดีครับออโต้
โอ้ดูนะดูนะ
วันนี้ออโต้มาเล่นของเล่นสนุก อาตี
Very easy. Round one.
หนึ่งสอง
Ready?
Ready go อาตี
Go!
ตีแรงๆนะตีมองด้วยดิ
Stupid. Game score.
อ๋อออโต้จะไปซื้อของเหรอ อ่ะกระโดดเลย
เต้นเต้นเต้น
อาน้ามาดิ
เต้นเต้นเต้น
อาน้ามาสิ
เต้นนะ
ทำไมยืนเก่งอ่ะ
เต้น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 นะ
อ่ะเต้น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 หลังจากที่พี่โต้เล่นของเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่โต้ก็มาซื้อของ อยู่ในห้างนะคะ ก็อยากกินขนมขนมที่ไหนครับไปดูซิ มีขนมอะไรน่ากินไหมเนาะ โอ้โหมีไข่ไดโนเสาร์ไข่โคอาล่าหรือเปล่าไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์ ว่าจะมาซื้อนมให้น้องนะครับ แต่ดันมาหาช่องขนมก่อน จะเอาขนมซะงั้น อ่ะ นักช็อป พี่ออโต้ นักช็อปสินค้า เดินเป็นชั่วโมง ก็หาของไม่ได้สักที ไหนเจ้าขนมอะไรไปหาดูสิ
มีเยอะเลยแม่ มีเยอะเลย
อ่ะตอนนี้ออโต้ได้ของเล่นได้ขนม
ตัวหมุน
เขาทำอะไรได้ลูก
ตัวหมุน
ตัวหมุนเหรออ๋อมันกดแล้วมันหมุนใช่ไหมเป็นไอศครีมใช่ไหม
มีเบอร์ตัวด้วยมีตัวนาเจด้วย
หันมาบอกเพื่อนๆสิมันคือตัวอะไร
ตัวนาเจ
อ๋ออะไรนะ
มือจิ้ม
เดี๋ยวเป็นมือเอ้าเป็นมือจิ้มเหรอมาจิ้มแม่เหรอ ไหนไหนไหนเอาให้เพื่อนๆดูสิ ให้เพื่อนๆดูอ๋อมันเป็นมือจิ้มอ๋ออย่างแบบนี้เหรอ โอ้ตัวอะไรอะลูก ไหนทำให้เพื่อนๆดูสิมันเป็น ทำไง อ้าวกางแขนกางขา อะมันมีอะไร มีเสียงเหรอ ไหนมันเป็นเสียงไงเสียงม้า
แม่ตัวนี้แก่แล้ว
แก่แล้ว
แก่
อ๋อมันแตก ไม่เป็นไรคนอื่นทำแตกมาก อ้าวมีเสียงด้วย
ที่คือที่ตัวตัวจับฮัลโหลแม่อยู่นะ
อ๋อที่กดโทรศัพท์ แม่อยู่นี่ครับออโต้อยู่ไหนครับ
อยู่นี
อ่ยู่นี่ออโต้ทำอะไรอยู่ โอ้โห มีหลายรูปเลยใช่ไหมอ๋อมีเป้ายิงด้วย นี่มีเครื่องบินด้วย
มันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบไหนครับ
มันเป็นแบบนี้จ้า
อ๋อมันต้องกดเหรอนี่ลองกดใส่ตรงนี้สิ นั่นเพื่อนๆเห็นไหม น่ามันเป็นไฟมันส่องรูปตุ๊กตารูปการ์ตูน อ่ะลองเปลี่ยนรูปสิ หมุนตรงนี้ นั่นเห็นไหม
เย
เพื่อนๆเห็นกันไหม
้ เย้จ้า
นั่นเห็นไหมเปลี่ยนรูปอีกแล้ว นี่เปลี่ยนรูปอีกแล้ว นั่น ตอนนี้นะคะ นิวตื่นแล้วตื่นมาก็เห็นของเล่นเลย อนิวครับอนิวไปรื้อของทำไมครับลูก อ่ะเก็บเก่งมาก เก็บอ่ะพี่โต้พี่ออโต้
ถือด้วย
พี่ออโต้เก็บช่วยน้องหน่อยลูกน้องทำหล่น โอเค สนุกกันใหญ่เลย
จะเอาอะไรเอาอะไร
<laughs>
เห็นของเล่นเหรอ
ตอนนี้ออนิวได้ขนมแล้วออนิวได้ขนมอะไรลูก ได้ขนมม้าเหรอ นี่นี่นี่ม้า ไหนม้าขอดูม้าสิ ตัวได้ขนมอะไรครับอ้าวไก่ไป ได้ขนมอะไรครับ
อะไร
อ้าวมัน
แล้วแต่มา
อ๋อมันไม่ใช่ขนมเหรอลูกมันเป็นม้าใช่ไหม
ใช่มันเป็นของเล่น
ไหน อ๋อมันเป็นของเล่นให้เพื่อนๆดูสิ โอ้โหม้าสีเขียวของออโต้มีคนขี่ม้าด้วยใช่ไหมครับ
ข้างบนมีปีกด้วย
มีปีกด้วยโอเคอ่ะใส่รถเร็ว ใส่รถเข็นกัน โอ้โหออโต้ซิ่งขึ้นบันไดเลื่อนออโต้ครับโบกมือ bye bye เพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบายจ้า
bye bye เสียวไหมล่ะขึ้นบันไดเลื่อนไปข้างบนเลย
เดี๋ยว
ไม่เสียวเหรอ โห ไปเลยไปเลย ใกล้จะถึงแล้วครับ ไหนบอกเพื่อนๆสิออโต้กลัวไหม
ไม่ตัวจ้า
ไม่กลัวเหรอ
ใจจ๋า
ขึ้นจะถึงแล้วนะจะถึงแล้วนะ อันนิวกลัวไหมครับ ไม่กลัวเหรอสุดยอดเก่งมากๆเลย
บ๊ายบายก็จับได้ไหม
<laughs>